ครับ อยู่โรงพยาบาลสินแพทย์นะคะ หลังจากที่ออกจากห้องตรวจหมอครับ ด้วยโรคอะดีนอยด์ มานี่ครับพี่เปาอยู่นี่ครับพี่เปาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ สบายเอายาวออกยาวออก ยาวออกยาวออกแหม เดี๋ยวคุณหมอจะให้พี่เปา ไปนี่นะครับถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปสับเด็กครับจริงๆคือ X-RAY นะครับโอ้ไปถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อย่าอมครับอย่าอมแมส
ไม่ได้อม
เอา เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อยากได้สีเขียว
เอาเสื้อใส่หนึ่งสิ
เราอยากได้ ไม้สีเขียว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ รอพี่เปา นี่ครับ รอพี่เปาอยู่ พี่เปา โอ้ยปูนอยู่ไหนเนาะปูนอยู่ไหน ไปเลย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  ไปเลยเลย ไปเลยค่ะ นี่ครับ พี่ปุณไป ห้อง X-RAY นะครับ ห้อง X-RAY พี่ปุณนะครับ รอพี่ปุณมานะครับ พี่ปุณถ่ายรูปแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ปุณก็จะมา นี่นะครับ รอพี่ปุณแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวพี่ปุณมานะคะ ครับ นี่ครับคุณหมอพี่ปุณเดินไปแล้ว นี่เสื้อขาวนะครับคุณหมอพี่ปุณ หมอผู้ชายนะครับ นะครับเดี๋ยวคุณพี่ปุณมานะครับ พี่เปาอยู่ไหนเนาะ แป๊บเดียว อาการน้องเปานี้ดีขึ้นนะคะ ต่อมอะดีนอยด์ยุบไป 50% เลยคุณหมอบอก แปลว่าดูแลอั่งเปาดี ตั้งแต่3 เดือนมาไม่เคยเป็นไข้เลยแต่เป็นหวัดครั้งหนึ่ง แล้วก็จามนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะคะแล้วหมอก็เพิ่มโดสยาให้จาก3 ซีซีเป็น4 ซีซี ด้วยความที่เขาอายุโตขึ้น แค่จามบ่อยก็ต้องกินละค่ะอย่างต่ำ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ อย่างนี้นะคะ ต้องรอนี่เขาไป X-RAY กับพ่อเขาอยู่ เขาก็มา เนี่ยฮะ ก็ต้องพยายามดูแล อั่งเปา ยิ่งกว่าคุณชายค่ะ ไม่งั้นโรคนี้ก็จะกลับมาเป็นอีก แล้วถ้าไม่หายก็ต้องผ่าตัด ซึ่งไม่อยากให้น้องผ่าตัดเลยค่ะ ก็ต้องดูแลอย่างดี เดี๋ยวรอพี่เปาออกมานะครับ เดี๋ยวรอพี่เปาออกมา โรงพยาบาลสินแพทย์นี้เป็นโรงพยาบาลที่เขาเกิดนะคะ ตั้งแต่เด็ก เขาเกิดที่นี่ แล้วก็มีหมอประจำที่นี่ เพราะว่า ไปอยู่บ้าน หาหมอ ที่ต่างจังหวัดตั้งหลายปี หมอ ไม่บอกเลยว่าน้องเป็นโรคนี้ จนต้องมาอยู่ที่กลับมาที่โรงพยาบาลเดิม เล่าอาการให้ฟังปุ๊บ หมอจับ X-RAY ก็เลยรู้เลยว่าเป็นโรคนี้จากแต่ก่อน พอบอกอาการเขาให้กินแต่ยาแก้แพ้อย่างเดียว เอะอะก็ยาแก้แพ้ยาแก้แพ้ สุดท้ายมาเจอโรคที่โรงพยาบาลเดิม รอพี่เปาก่อนนะ พี่เปาก็มาแล้วนะ นะครับ รอพี่เปาออกมา กินยาตั้งแต่ วันที่ น่าจะ20หรืออะไรนะคะธันวาปีที่แล้วนี่คือถ้าครบ เบ็ดเสร็จก็คือครบ1 ปีแล้วที่เขากินยาด้วยโรคอะดีนอยด์ นี่ครับพี่เปามาแล้ว พี่เปามาแล้ว
ครับผม นี่
มาแล้ว